แต่ละวัน แต่ละ day อาการแต่ละวันนี่ไม่เหมือนกัน หลายรุ่นหลายคัน คันนี้เป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวมาไล่เช็คดูไปพร้อมๆกัน สตาร์ทขา สตาร์ทไม่ลงนะ เดี๋ยวเราจะมาถอดฝาดูว่า ตกลง มันเกี่ยวกับลูกสูบติดเครื่องพังหรือว่า กลไกสตาร์ทไปงัดกัน ใจเย็นๆ เดี๋ยวถอดดูพร้อมๆกัน อ่ะ เปิดดูซิว่า กลไกสตาร์ท สตาร์ทอะไรสตาร์ทเท้า มันเป็นอย่างที่คาดหวังไหม เพราะปัญหาตัวนี้จะเจออยู่บ่อยๆ สตาร์ทไม่ลง อ่า เปิดออกมาดูแล้ว โอ้โห มาดูเลยใกล้ๆ สาเหตุที่สตาร์ทไม่ลงนะ เออ มองเห็นไหม นี่แหละ เนี่ย มันงัดกันอยู่เนี่ย งัดกันอยู่เนี่ย สตาร์ทไม่ลง เพราะว่าเฟืองสไลด์กับ จานสตาร์ทเนี่ย เฟืองสไลด์ดันออกมา เห็นไหม เฟืองมาขบร่องกันอยู่ อย่างเงี้ย สตาร์ทขาก็ไม่ได้ สตาร์ทมือก็ไม่ได้ สตาร์ทขาก็ไม่ลง มันเหมือนลูกสูบติดหรือว่าก้านพัง ถ้าใครเจออาการสตาร์ทไม่ลง อันดับแรก ให้เปิดฝา ฝาครอบนี้ออกมา เนี่ย ผมเจอมาหลายคันละ บางคนบอกน้ำมันเครื่องแห้ง ลูกสูบติด สตาร์ทไม่ลง บางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ แต่รุ่นเนี้ย ชอบเป็นนะ ถ้าใครเจอปัญหา คลิก ซูเมอร์เอ็ก แอร์เบด พวกนี้นะที่ใช้ใช้อ่ากลไก เฟืองสไลด์อย่างเงี้ย ถ้าเจอ สตาร์ทไม่ลงอ่ะ เปิดฝาชิ้นนี้ออกมาดู แล้วก็จะเห็นถึง สาเหตุที่สตาร์ทไม่ลงนะ อ่ะ เดี๋ยวถอดมาดูกันเลย เอาฝานี้ออกก่อน เนี่ย ต้องเปลี่ยนจานสตาร์ทตัวนี้ เพราะอะไร เพราะว่ามันสึกแล้วมันงัดกัน อันนี้สไลด์ได้อยู่ เดี๋ยวจะยิงน็อตตัวนี้ออกมาเปลี่ยนจานสตาร์ทตัวนี้ด้วย เนี่ยนะ เดี๋ยวทำตำหนิไว้จะได้ มองเห็นได้ชัด แล้วเราก็ยิงออกเลย เนี่ยเลย ดู เนี่ย เวลามันสึกเนี่ย ปั๊บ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  พอมันไม่มีที่วิ่ง เห็นไหม เฟืองก็มางัดกัน นี่คือสาเหตุที่สตาร์ทไม่ลง ถ้าใครเจอปัญหานี้ ลองเช็คจุดนี้ก่อน ค่อยเช็คเครื่องก็ได้ บางที มันก็ไม่ใช่ว่าลูกสูบติดเครื่องพัง ขอบอก